หรือวันนี้เครื่องยักยางเหรอนี่เฮ้ย ของคนอื่นก็ยังเครื่องรีดแป้งของเติ้น
ไม่เลย
ของเติ้นนั่น เครื่องนวดก็ไม่ใช่
ไม่
ถึงไอ้นี่เครื่องรีดแป้งก็ไม่เหมือนเพื่อนล่ะทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาดู สิ่งประดิษฐ์นะครับเป็นเครื่องรีดแป้งที่ทำกับ จักรยาง ใครรู้จักบ้างครับคือเครื่องรีดแป้งจริงๆแล้วต้องซื้อในราคาหลายหมื่นเชียวทีเดียวนะครับแต่ว่าชาวบ้านนะครับเขา มีภูมิปัญญาก็เลยเอาจักรยางนะครับที่ใช้ในการรีดยางพาราเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการรีดแป้งเป็นการรีดแป้งโรตีกระปายนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่โรตีกระปายแต่ผมอยากให้เห็นถึงภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขานำสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่เนี่ยมาประยุกต์ใช้โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เยอะนะครับเผื่อว่าใครจะเอาไป เอ่อ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับหรืออยากทำยังไงเนี่ยสามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้นะครับในลักษณะของลูกจักรนะครับลูกจักรยางเนี่ยที่เขาเอามารีดแป้งเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาเพิ่ม มอเตอร์ นะครับแล้วก็ไอตัวรีดแป้งนะครับไอเขาบอกว่าเขานำมาประยุกต์ใช้ด้วยการที่ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเหล็กใช่ไหมครับแต่มันเป็นสนิมแต่เขาหันมาใช้เหล็กขาวแทนนะครับมาทดแทนตัวเหล็ก นะครับ ซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับมีทั้งมอเตอร์เรียบร้อยนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ใช้ได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ใช้มานานแล้วด้วย นะครับรายละเอียดเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันครับหรือวันนี้เครื่องยักยางเหรอนี่เฮ้ย
ย่าง
แล้วถึงเห็นว่าพรือว่า เฮ้ย ของคนอื่นก็ยังเครื่องรีดแป้งของเติ้น
ไม่เลย
ของเติ้นนั่นเครื่องนวดก็ไม่ใช่
ไม่
ถึงไอ้นี่เครื่องรีดแป้งก็ไม่เหมือนเบื่อเหล่า
อ่า
โอ้ร้อยนาด แล้ว
นี่นี่เก้ไม่แก่สองเบิ้ลมันนี่
นั่น
อ่า
ไปทำในร้านน้อย
นี่ในลาด
เคยทำไหม
ในลาด
ที่ในร้านโน่
อ่า
ไปเก้มาไหมโน่
อ่าเก้
โอ
ทำลูก้กิ้งไหมนี่
ทำลูกกลิ้งไหมถึงไอ้นี่
อ่า
ใช้มือหรือว่าใช้เครื่องไว้มันบือ
ถ้าเครื่องเครื่องนั้น
ใช้มอเตอร์
เออนั้น
โอ้
อันไหนรุ่นนั้นดิ
โอ้ขนาดเลยเนาะ
อ่า
โยด
เอาไป
นี่เลยภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
อ่านี่
อ๋อ ได้แรกมันพบปัญหาคือลูกลิงมันเป็นนิ่ม
อ่า
ถึงเตือนแกมันเบื่อเดียวนั่น
แกเอาเอาเล็กข้าวให้ก็ทำเล็กข้าวมาได้เหรอ
ไอ้คนไหนไปข้ามมาเฮ้ยเติ้นคิดเองเหรอมันเบื่อ
อ่า คิดเอง
ไอเดียดีนั้นเลย นี่แต่มันไปซื้อนูมาไล่บ้านแล้วนี่เนาะ
อ่า อย่างนี้ เดี๋ยวมือ หน่วยเดียวมันเจ็ดพัน
อ่า
ส่วนตัวมันมือที่เลย
หน่วยหนึ่งเจ็ดพัน
เออมันเป็น
จะบอกลูกลิงนี่
เออ แต่แรกไม่ใช่ลูกกิ้งงูเนี่ยลูกกิ้งย่างเนี่ย
ครับถึงอ่ะ
ผมเป็นเป็นนิ่มมัน
พอมันเป็นนิ่มถึงแกปัญหาเลยเนาะ
อ่า เจตนาเอาเล็กข้ามมาได้เหรอ